เกมไข่
ผิดอันค่ะผิดอันผิดอัน
ทุกคน
หนูขอร้อง
บิงไบอ่ะมาเล่นเกมไข่ ไข่ไก่ ไข่เป็ด เกมอะไรพ่อแบงค์ไม่รู้จัก
เกมที่พกพาไข่
ฮะ
ปิ้งปิ้ง
นี่พ่อแบงค์ดูอันนี้หนูเป็นไข่และบิงเป็นคน
อ้าว แบบนี้เหรอ
ถ้าหนูให้หนูตก
อ๋อ น้องบิงต้องทรงตัวถือไข่ไปเรื่อยๆ
ปุ้ง
แต่ว่าหนูต้องข้ามด่านเหมือนกัน
แล้วหนูไบร์ทอ่ะต้องบังคับอะไรไหม
ต้องเดี๋ยวหนูให้ดู
โอเค อุ้ยมันยาก
ต้อง
บิง
นะ
ช่วย
เกอร์
มันยากนะถือไข่แบบเนี้ยแล้วก็กระโดดหน้าผาอุ้ย
บิงเกอร์ บี
บิงเกือบ
เกือบแล้ว
บิงเกอร์
อุ้ยบิง มันยากค่ะ
บิง
อุ้ยทุกคน
เคตาไปแล้วตาไปแล้วตาไปแล้ว
พอเห็นกระเช้า อุ้ย เราต้องเอาไข่ใส่เหรอ
กระเช้าไข่
เอาไข่ใส่
ดูกล้องหนูนะพ่อดูกล้องหนู
ไหนไหน อุ้ยมันกิ้ง
เป็นแบบอันเล็กเลย
ตอนนี้ไข่ใบกิ้ง แล้วใบ
พี่ไว้อย่าเพิ่งออกมานะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใบวิ่งใบวิ่ง
เดี๋ยว
อ๋อ ตัวใบ อุ้ยใบติด เร็วเร็ว
โอเครอด
โอเค โอเค ตอนนี้ไข่
ขึ้นกระเช้า
ขึ้นกระเช้า แล้วบิงต้องทำอะไรรอเหรอ
มาแล้
อ๋
ว
ใช่ต้องรองรับพี่ไบร์ท
อ ลองรับพี่ใบกิ้งมาแล้ว กิ้งมาแล้ว
เค
อย่าไป
อ๋อ เป็นหน้าที่เลยอ่ะ
อาชิบ
เอาละครับ บิง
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 เกอ
ถ้าเราสะดุดทำไข่ร่วงแตกนี่คือต้องเริ่ม
บิง
อ้าว
เอ้า
ฮะ
ไข่บัก
ฮะ
ไข่บัก
ทุกคนเมื่อกี้พ่อแบงค์กำลังพูดเลย ถ้าเราสะดุด
ไข่มันบักอ่ะ
จริงเหรอ เมื่อกี้ไบร์ทไม่ได้แกล้งนะ
ไก่ถ้าไข่อยู่ในนั้นไข่มันขยับไม่ได้
อ๋อ แล้วมันแตก
บิงออกมาบิงออกมา
อุ้ยกำลังสนุกเลยเนอะบิงเนาะ
บิงมาอันนี้บิงมาอันนี้ มาอันต่อไปหนูเป็นคนถือว่าง
โอเค กำลังสนุกเลยครับ เกมถือไข่แล้วก็ obby แล้วกัน เขาเรียกว่าถือไข่ obby เนาะ
มันเรียกว่าพกพาไข่
พกพาไข่
เออ
อุ้ยตายอีกแล้ว
น่าสมหน้าสมหน้าเลยแกล้งคนอื่นดีนะ
ทำไมมันตายอ่ะ
ก็ถ้าไข่ตกคือตายสองคนเลย
อ๋อ เอาละครับ ตอนนี้หน้าที่ของพี่ไบค์ก็คือ
พ่อ iPad อันนี้หนูขยับเลย
เออนะ โอเค มาแล้วครับ มาแล้วระวังใจเย็น
เคไข่
เย้ พี่ไบร์ทระวังรับไข่ผิดคนนะ
ๆบิง บิงเป็นคนกิ้ง บิงเป็นคนกิ้ง
ระวัง รับผิดคนนะ
อุ้ยมันมีไข่อีกฟองนึงอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย
ถ้าไข่ไปชนกันน่ะ
อ้าว
ไม่เป็นไรบิงบิงบิงไม่เป็นไร
หนูรอก่อน
เออ เดี๋ยวไข่ไปชนกัน
ไข่บิงรอ
บิงจะชนกันแตก
มา
เฮ้ยขึ้น
มันชนกันไหม
อ้าว
เฮ้ย ของบิงไม่แตกของเพื่อน
บิงบิงก็มาด้วย อย่าเพื่อนอย่า
คนอื่นแตกเนาะ
เพื่อนอย่า
ของเราไม่แตก
อ้าว
โอ้ยเพื่อนอย่ามาแย่ง
อย่าเพิ่งบิงอย่าเพิ่งมา
บิงอย่าเพิ่งมา
มันจะร่วงมันจะร่วงอ่ะ
บิงอย่าบิงมาบิงมา
บิงอยู่เฉยๆโอเค โอเคบายไป อย่าให้เพื่อนแย่ง ทุกคนมันมีการแย่งไข่กันด้วย
พี่ไบร์ท อย่า
โอเคโอเคไปอุ้ยเพื่อน
เฮ้ เพื่อนผักอ่ะเพื่อนผักอ่ะ
อ้าว
เพื่อนแกล้งอ่ะเพื่อนคนญี่ปุ่นนั่น
โอ้โห
โอ้โหใบหนีโอเค
โอเค ย้ายนี้เดี๋ยว
ไม่เป็นไรโอเคอย่ามายุ่งกับเรา
พ่อถ้ารับผิดคนเราจะตาย
เหรอ
ใช่แล้วเป็นคนตาย
ห้ามหยิบไข่ของคนอื่นใช่ไหม
แม่เราจะตาย
แล้วไม่มีจุด save เลยเหรอ
อ่ะบิงไปต่อบิงต้องไปต่อ
มันไม่มีจุด save เลยเหรอ
พ่อหนูไปต่อ
โอเคไปอุ้ยอันนี้มันเป็นรางโค้งอ่ะโอ้ยไข่จะร่วงไหมเนี่ย
นั่นเลย บิงต้องช่วยไบร์ท
เดี๋ยวหนูต้องรอตรงนี้
บิงต้องช่วยหนู
เฮ้ยตื่นเต้นสนุกสนานเลยบิงพ่อชอบเกมนี้พ่อชอบเดี๋ยวพ่อจะเล่นกับแม่
น่ะ โอ้โห
แม่ตายเลยอ่ะ
ไม่ให้แม่เป็นไข่ไง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปไม่ได้อ่ะไปไม่ได้อ่ะ
น้องถอยหลังก่อน
ถอยหลังก่อน
อย่าเพิ่งถอยหลัง
บิงใจเย็นบิงใจเย็นบิงใจเย็น
ไปได้ไปได้บิงถอยหลังเลย ถอยหลังอีก
มันกระบะมันยังไม่มาเลยนะ
ไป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 
ไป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 
เฮ้
ไปรอ
อ๋อรอ บิง
ไอ้ย
บิง
หนูจะไป
มาแล้วมาแล้วอึ๊บอึ๊บเก่งมาก
พ่อเป็ดพอดีเฮ้
เฮ้ยบิงบิงเฮ้ยเมื่อกี้มันกิ้งออกมา
ย พ่ออย่าขยับนะเพราะเดี๋ยวหนูร่วง
อุ้ยแล้วตรงนี้อ่ะอุ้ยตอนนี้เป็นห
บิงต้องช่วยบิงต้องช่วยหนู
น้าที่ของไข่ที่ตื่นเต้นมากๆอุ้ยสีแดง
บิงก็สีฟ้าบิงก็สีฟ้าโอเค
สีแดงทำไงอ่ะ อ๋อไข่กดปุ่มสะพาน
สีแดงสีแดง
โอเค
ไข่กดปุ่มได้ทุกคน
ไปนะ ถอยหลังก่อน เย้
ไข่กดปุ่มไข่กดปุ่มพอสีแดงมาปุ๊บไบค์ก็จะมีสะพานข้าม
เฮ้ บิงบิงลงมาเลย
เย้ ถอยหลังก่อน
บิงมาบิงมา
เอาแล้วเอาแล้วบิง
เคมาเลย
บิง
มาเลย
โอ้โหสุดยอดเราผ่าน
โอเค แล้ว
อุ้ยจะมีคนแย่งไข่เราไหมเนี่ย
คนนี้เขาเป็นคนพูด
อ๋อคนนี้เป็นคนบอกทาง
อุ้ยจะตายไหมอ่ะ
อุ้ยอยากไม่อยากให้ตายเลยเนาะ
โหตรงนี้คือ
ตรงนี้ยาก
อุ้ย
กดกระโดดไม่ทัน
ยิ่ง ชุบชีวิตเร็วกดชุบชีวิต ทุกคนดีนะเรามี Robux ไปกันต่อ
ด้านนี้ใช้ Robux ใครเนี่ย
ใช่ระบักพี่ไบร์ทไง
โอเค
ระบักเหลือ8 3แล้ว
ทุกคนเก่งมากอุ้ยอุ้ยอุ้ยไข่มันจะกิ้งบิงเมื่อกี้ลองมองภาพใกล้ๆอ่ะไข่มันกิ้งตลอดเวลาเลยดูดิดูดิไข่จะตกทุกคนโอ้ยโอ้ย อุ้ยยิ่งเล่นยิ่งตื่นเต้นหวาดเสียวหัวใจเสียจริง
โอ้ my god
โอ้ย my god ต้องกระโดด
อุ้ยพ่อ ตรง
โอ้
นั้นสลับได้แต่ไม่ต้องสลับหรอก
อ๋อสลับกันว่าใครจะเป็นไข่ใครจะเป็นคนเดินถือ
ตรงนี้คือ
เฮ้ย
อุ้ย
ทุกคนไข่ของพวกเราร่วงเฮ้ย
เฮ้ย
บิงกลายเป็นไก่
เฮ้ย
ใช่
แล้วบิงเป็น
ไก่ของเราโตแล้ว
<laughs> ลูกเจี๊ยบ แล้วพี่ใบขี่ลูกเจี๊ยบได้เหรอ
ขี่ได้
ใช่
ใบออกมาได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อใบต้องขี่ไป
อันนี้ออกได้ออกได้
อ๋อออกได้
เอาออกได้
แต่ว่าอยากขี่บิง
ไม่รู้
โอเคโอเค อุ้ย เป็นแบบขี่ลูกเจี๊ยบบินลูกเจี๊ยบแบบกระพือปีกด้วย
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยเจอกล่อง
แต่ที่หีบและสุ่ม
กล่องสุ่มอุ๊ยได้ของขวัญ
ได้บล็อกมาเดี๋ยวไปติดบล็อกให้
โอเคไบร์ทเดินเอาก็ได้นี่นา
ไม่ตรงนี้น้องต้องแป๊บนึง
อ๋อพี่ไบร์ทเขาต้องสร้างสะพาน
ไปต้องสร้างให้อ่ะบิงค่อยๆกระโดดนะเพราะบิงกระโดดได้
โอเคบิงมีปีก
โอเค
โอเคพี่ไบร์ทสร้างบล็อกส่วนบิงเป็นคนปีกอุ้ย
พ่อบิงบินได้สูง
เราต้องร่วมมือกัน
อันนี้
พี่ไบร์ทออกเดี๋ยวหนูจะขึ้นลิฟต์
อ๋อไป อ๋อบิงขึ้นลิฟต์
พี่ไบร์ทขึ้นบันได
ไปต้องขึ้นไปกดให้บิงก่อน
อ๋อคนละอันเหรอ แล้ว
พี่ไบร์ทต้องไปกดให้หนู
พี่ไบร์ทกดส่งลิฟต์ลงมาโอเค่
ใช
โอเคขึ้นลิฟต์ มาแล้ว
เป็ดได้ไม่ใช่สีไก่
โอเค ขึ้นลิฟต์เสร็จแล้วบิงเวลาขึ้นลิฟต์ไม่ต้องกระโดดต้องแบบนี้
จะกระโดด
อ๋อ มาแล้วครับ ข้อสังเกตต่อไปอุ้ย บิงไม่รอพี่ไบร์ทให้พี่ไบร์ทขี่หลังสิจะได้ไม่ต้องกลัวตก
ไม่แต่ถ้าพี่ไบร์ทขี่อ่ะโอ้ยิ่งกลัวเลยนะ
เหรอ โอ้โหมันมีเสียงด้วย
เอ้ยพี่ไบร์ท
พี่ไบร์ทขี่
บิงไม่ต้องมาเพราะไปกระโดดต่ำ
ไบร์ทกระโดดต่ำได้เหรอ
ไปกระโดดต่ำแต่ว่าบิงกระโดดสูง
อ๋อ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันเสียว
บิงกระโดดบิงกระโดด
อุ้ย
เอ
ปีกบิงน่ารักนะ
พี่ไบร์ท
ใบต้องออกแล้วก็รอบิง
ไบร์ทต้องออกแล้วบิงก็มุดอ๋อแล้วบิงก็ไปกดปุ่ม
มาแล้ว
ปุ่มนี้จะมีทางเดินใช่ไหมไบร์ท
ใช่ทางเดินแบบสะพานเล็กมากเมื่อกี้เกือบตกอ่ะ
แต่ก็มาจนได้ ขอบคุณนะเจ้าไก่
เก๊
ไว้แบบนี้ดีอ่ะได้เลี้ยงได้เล่นกับไข่
กราดกราด
และไข่กับฟัก
จะข้ามไปได้ไหมตรงนี้ยากสุด
ข้ามได้ข้าม
ได้บิน
เลยนะ
ได้
บิน
ยากสุดเลยนะ
ไม่เห็นยากเลยพ่อเคยเล่น
ไม่ แต่หนูเคยเล่นมันหนูบินไม่ได้ตลอดเลยนะ
อ๋อแสดงว่าบิงแบบยังเล่นไม่เก่ง
อุ้ยรถเข็นรถเข็น
พี่ไบร์ทขึ้นไปกด
โอเคพี่ไบร์ทถ้าเป็นบันไดแบบนี้ไก่ขึ้นไม่ได้เนาะ
ใช่ไก่ขึ้นไม่ได้
ไก่ขึ้นไม่ได้ แสดงว่าเกมนี้ต้องเป็นแบบร่วมมือกัน
นี่ไงรถไฟมาแล้ว
ให้ใบกระโดดลงใช่ไหม
รถไฟจริงเหรอบิง
อุ้ย
อุ้ย
พี่ไบร์ท
เออรถไฟมารับไก่
อ้าว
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 ไม่ได้ว่าไปต้องขึ้นด้วย
ทุกคนและนี่ก็คือเกม
ไก่
ไก่
ตีเก
ออกไข่ไข่ Obby นี่เองสนุกไหม
สนุก
สนุกตื่นเต้นดีนะโดยเฉพาะตอนที่เป็นไข่อะเนาะงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม
เพื่อน
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้
หน่อย
ให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ช่องบิงบายด้วยนะ
กราบขออภัย
สวัสดีครับ